ลูกค้าขา เดี๋ยวเปิดเพลงคลอคลอไป
ผมแค่เชออัพเพชรมีเป็นจีเขียนว่าบารมีพ่อเช้าตุรกีเย็นก็ไปตีกอล์ฟบินไปโตเกียวแบบฟรีพ่อแบบว่านาฬิกาพ่อกูใส่จี
ลูกค้าขา เราจะไม่พิมพ์คำว่าสวยมากนะคะ
น้องไม่เผ็ด
เพราะว่าพอลูกค้าพิมพ์สวยมากเนี่ย
วัดกันว่าจะ
ก็จะมีแต่คอมเมนต์ว่าสวยมากนะคะ อีดอก
ไฟลุกทำมาจันแล้วเต้นเต้นตุ๊บตุ๊บว้าวอยากชวนเธอมาเล่นปักกระเป๋ายิงชุบ
ให้ลูกค้าเขียนคำถาม
ก็พี่คนจริง
ที่อยากจะถามพิมรี่พายขึ้นมาได้เลยค่ะ เนื่องจากเราไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยเนาะ แล้วก็ลูกค้าบางท่านเนี่ยเพิ่งมาติดตาม แล้วก็บางท่านเพิ่งจะมาซื้อของนะคะ ให้ลูกค้านะคะ พิมพ์คำถามที่อยากจะถามพิมรี่พายได้เลยค่ะ เราจะไม่พิมพ์ว่าสวยมากนะคะ เนื่องจากว่าเอาจริงๆก็คือรู้อยู่แล้วว่าสวย ทราบดีอยู่แล้วค่ะ ว่าตัวเองสวย นะคะ ให้ลูกค้าพิมพ์คำถามที่อยากจะถามพิมรี่พายได้เลยค่ะ